สวัสดีครับพบกับผมครับรถดำเมืองสกลนะครับ วันนี้เรามารีวิวให้ดูนะครับน้องใหม่ของทีมงานขจรศักดิ์แทรคเตอร์นะครับ หรือ CAT ล้อ E เจ็ดร้อยยี่สิบ บี นะครับ เพิ่งซื้อมา ใหม่นะครับที่ว่าไปหารถมาครับได้แล้วครับนี่ครับ เป็นเจ้า CAT นะครับ แต่ก่อนว่าจะได้เอาแค่ E เจ็ดสิบ บี ก็พอนะครับ แต่ เอาไปเอามาได้คันนี้นะครับมา ราคาคันนี้ซื้อมาได้ประมาณเอ่อ สี่สิบแปดนะครับ สี่แสนแปดนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่เขาบอกว่าแถวๆนี้ คันนี้ก็ ซื้อมาจากศรีสะเกษนะครับอำเภอห้วยทับทันนะครับ ถ้าดูไปดูมานะครับ คันนี้จะคุ้นๆตานิดนึงนะครับ เคยอยู่ในช่อง YouTube ชื่อดังของบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ คันนี้ ก็คือเอ่อ ของเสียตินนะครับ จำได้ไหมครับคันนี้เออ เป็นของพบเงินล้านนะครับ เจ้าพบเงินล้านคันนี้ ของเสียภพนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เสียตินซื้อมานะครับ แล้วก็เมียเก่าจันออสเลยนะครับคันนี้เลยครับนี่ จำตรงหมวกหมวกนี่ก็โดนกิ่งไม้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ ซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ เพราะ ตอนเอามาแรกๆผมไม่มีเวลารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็เขาก็ออกไปทำงานอยู่ข้างนอกนะครับ เพิ่งเข้ามาเพิ่งกลับเข้ามาทำงานอยู่ในตัวอำเภอเต่างอยนะครับ วันนี้ก็เพิ่งกลับเข้ามานะครับ อันนี้ก็ เป็นรถใหม่ของทีมงานนะครับ เมียเก่าจันออสนั่นเองนะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันเยอะนะครับ พี่ๆ น่าจะเคยเห็นนะครับ E ร้อยยี่สิบ บี นะครับวันนี้ ลงทุนไปซื้อต่อกับเขามานะครับ เขาขายนะครับ หาไปหามาได้คันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆคน ที่ฝากติดตามช่องนะครับ ที่ว่า ส่งรถขุดมาให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ ก็ดูนะครับ ก็ดู ระยะตามเงินแล้วก็ดูตามสภาพนะครับ เพราะว่า พี่ชายก็อยากได้ประมาณรุ่นประมาณนี้นะครับ ก็มาเจอคันนี้พอดีนะครับทำไปทำมาเกือบจะได้ รุ่นอื่นแล้วนะครับ เห็นพี่ชายบอกว่าจะเอาที่แรกจะได้มาร์ค มาร์คทีรุ่นร้อยนะครับ แต่คันนี้โผล่มา ทีหลังนะครับก็เลยกำลังจะตีรถกลับมาบ้านนะครับพอไปดูรถเห็นคันนี้พอดีนะครับ ก็นำไปอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ที่ห้วยทับทันน่าจะจำได้กันแหละครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ อ่าลงดูใกล้ๆนะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับเป็นของทีมงานผู้ใหญ่นวลนะครับ หรือเสีย รถของเสียอะไรจำไม่ได้ชื่อ เออเสียเปียกครับ นี่ครับ อ่านี่ครับจำได้ไหมครับนี่ คันนี้ก็ จะ โซ่นะครับ โซ่นะครับ จะเสียไปแล้วนะครับเห็นไหมครับที่จานออสเคย อ่าเสียตินเคยรีวิวให้ดูแล้วครับ โซ่ฝั่งนี้จะเสียนะครับสึกไปแล้ว จะเป็นร่องเป็นร่องนะครับแต่ก็ทำงานได้นะครับปกตินะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรถใหม่ของทีมงานนะครับ รถคันเก่ากันอยู่นู่นครับเอาไปจอดไว้ตรงนู้นซ่อนอยู่ตรงนู้นนะครับคันนั้นจะเป็นน้องเล็กนะครับอันนี้จะเป็นพี่ใหญ่ของน้องเล็กนะครับพี่กลางๆนะครับพี่ใหญ่จริงอยู่กับเจ้าของคันรถเทรลเลอร์นะครับ สวยไหมครับ สภาพพอดูได้นะครับทำงานก็เอาเพิ่งเอามาก็ได้แล้วครับสี่ร้อยเที่ยวนะครับไปโรงงานอยู่ในเมือง เพิ่งกลับเข้ามานะครับได้ประมาณอาทิตย์เกือบเกือบอาทิตย์นะครับเพราะว่าซื้อรถมาประมาณวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่า อาทิตย์นี้จะ พามาดูน้องใหม่ แต่ก็ไม่มีเวลาถ่ายทำให้ดูครับเขาไม่ได้เอามาจอดบ้านนะครับมาปั๊บเขาก็แบบนี้ก็ ออกไปแต่เช้าทำงานเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูดูข้างหน้า เห็นไหมครับนี่ สังเกตที่อ่ามุ ท่ออ่าท่อไอเสียนะครับนี่คันนี้ครับที่จำได้มีคันเดียวนะครับที่มีท่อไอเสียออกมานี้ คือเจ้าของพบเงินล้านนั่นเองนะครับ มาดูรีวิวนี่ครับน้องเล็กของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับทีมงานก็เอารถไถมาเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับเป็นร้อย ห้าอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับของ อ่า ทีมงานนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะ ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับพาดูประมาณแค่นี้นะครับเดี๋ยวว่างๆถ้ามีโอกาสจะพารีวิวในการ ตักดินนะครับพาดูว่าตักดินเป็นไงยังดียังสภาพเหมือนเดิมไหม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ารถมันอยู่ใน รถนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปตักดินกันนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างครับผมต้องดูแล เจ้าน้องเล็กนะครับก็เลยไม่มีเวลาไปถ่ายทำให้ดูนะครับ เพราะน้องเล็กไม่มีคนขับ แล้วก็ต้องได้มาขับน้องเล็กเองนะครับ เดี๋ยวว่างๆค่อยพาไปดูการตักดินนะครับตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ